สวัสดีครับนะครับ สวัสดีนะครับพี่น้องสมาชิกชาวเครื่องเสียงนะครับ ทุกทุกท่านเด้อนะครับผมจะเจอกันนะครับผมอีกเช่นเคยนะครับ อุปกรณ์ เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับมือหนึ่งมือสองนะครับจากทางเพจร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ วันนี้นะครับผมนำเสนอเป็นปลั๊กไฟ นะครับปลั๊กไฟ ดี บี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เป็นรุ่น วี เอส หนึ่งศูนย์แปด นะครับซึ่งก็ มีดีเลย์ในตัวนะครับตัวนี้ปลั๊กหน้าสองนะครับปลั๊กหน้าสองนะครับปลั๊กหลังแปดนะครับมีบอกโวลต์นะครับด้านขวามือ นะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับวันนี้เรานำมาจัดโปรให้กับพี่น้องสมาชิก นะครับได้ เป็นเจ้าของกันนะครับในราคาเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับสินค้าใหม่แกะกล่องมือหนึ่งนะครับราคานี้มีให้แค่ห้าตัวเท่านั้นนะครับ ราคานี้มีให้แค่ห้าตัวเท่านั้น นะครับใครที่ยังไม่มีปลั๊กไฟนะครับติดแหลกนะครับสวยๆนะครับไว้เสียบเครื่องปรุงไว้เสียบ power amp นะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยเด้อนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับทั้งแอดไลน์นะครับทั้งสายตรงนะครับได้เลยนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมคลิปนี้นะครับฝากไว้สั้นๆเพียงแค่นี้นะครับย้ำนะครับเก้าร้อย เก้าสิบเก้าบาทบอก <laughs> โอ้ยนะครับราคานี่นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับราคานี้รับเองนะครับส่งบวกห้าสิบบาททั่วไทยนะครับปลายทางบวกเพิ่มแปดสิบบาทเด้อนะครับผมอ่ะนะครับฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับ